One, two, and one, two, three, let's go! ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านนี้ ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่านไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่
Subscribe to my channel.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับผมโอมพิวพิวจากช่อง BB Touring เย้ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับวันนี้เราจะไปประจนภัยกันที่ไร่สุขใจนะครับโอเคจังหวัดพังงานะอำเภอตะกั่วทุ่งจากบ้านผมไปก็โดยที่เช็คจาก จี พี เอส นะก็ประมาณเจ็ดสิบสี่กิโลเมตรนะเราใช้เวลาประมาณเดินทางประมาณชั่วโมงกว่านะครับแต่ตอนนี้เราพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยที่บ้านไร่สุขใจเย้ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วที่ไร่สุขใจนี่โอ้ย ปกติคนปกติอ่ะเขาเขาจะกางบริเวณนี้ข้างบนใช่ไหมแต่เราคือแบบ เราต้องพิเศษไงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกางตรงนี้เลยนี่ข้างทางน้ำเลยตรงนี้ตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวผมเอาของลงจากรถก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันไป ลงไปกางเต็นท์ข้างล่างกัน นะ อันนี้ก็ที่นี่มีไฟนะครับแต่ว่าตรงนี้เขายังไม่เคยมีใครกางเลยนะที่ ข้างริมน้ำเนี่ย เราเป็นกรุ๊ปแรกเลยนะ เรามากางเต็นท์กัน โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราให้ดูเต็นท์นี่แคมป์ของเราคืนนี้นะ โอเคตอนนี้ก็เย็นมากละ เด็กๆก็กำลังเล่นน้ำอยู่นะเดี๋ยวไปอินเสิร์ตเต็นท์ให้ดูว่าเต็นท์เราเป็นยังไงโอ้เย่ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเย้ แล้วก็ที่เนี่ยเขามีอาหารขายด้วยเราก็ไม่ต้องทำก็ได้นะเรามาถึงที่เนี่ยก็สี่สี่โมงกว่าๆแล้วเพราะนั้นกว่าจะกางเต็นท์กว่าทำอะไรเสร็จนะก็ปาไปตอนนี้ก็มืดแล้วเดี๋ยวอาบน้ำให้เด็กๆก่อนนี่อาบอาบน้ำแบบนี้เลยนะ อาบน้ำลำธารเลยนะวันนี้ให้อาบน้ำลำธารแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวกันไป โอเคนะครับตอนนี้เกิดเหตุระทึกขึ้นนะจ๊ะ กบกระโดดเข้าเต็นท์ <laughs> ไหนดูดิเอาเธอเปิดดิ กบกระโดดเข้าเต็นท์แล้ว เอา เอาดูดิอยู่ตรงไหน นู่นมันอยู่ข้างนู้นหรือเปล่า ดูดิ โอเคนะเพื่อนๆเมื่อกี้นอนนอนอยู่อีเจ๊นอนนอนอยู่ลูกเข้าไปนอนกบกระโดดเข้าเต็นท์นะเมื่อกี้นี้ พับพม โอ้เป็นไงอ่ะแม่งโคตรธรรมชาติ นี่มันต้องงี้ไอ้แคมป์มันต้องเงี้ยสุดยอด แต่ยุงเยอะ เสียบุ๊กนี่โดนยุงกัดแบบหลังลายเลยหลังลายเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราเอาข้าวนะเดี๋ยวเรามาอินเสิร์ตกัน โอเคที่นี่เขาก็มีกับข้าวขายด้วยนะ แล้วก็ไม่แพงด้วย วันนี้เราสั่งกับข้าวมาสามอย่างนะ หมูคั่วพริกเกลือนะครับ เป็นหมูสามชั้น แล้วก็ไก่ต้มขมิ้น แล้วก็ไข่เจียวหมูสับนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาป้อนข้าวเด็กๆกัน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาโซยกันนะ โอเค ตอนนี้เราก็ป้อนข้าวเด็กๆเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศก่อนนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าที่นี่เป็นยังไงมั่ง
ตอนนี้อยู่กับผมนะครับโอบิวฟิวจากช่อง BB Touring นะครับ วันนี้ อี พี ที่หกแล้วที่เรามานะครับ อี พี ที่หกนี้เรามาแคมป์กันที่บ้านไร่สุขใจนะครับอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะ อี พี นี้เป็น อี พี แรกที่เราออกมานอกจังหวัดนะครับ ก็สนุกมากนะครับ เราออกมาตั้งแต่บ่ายประมาณบ่ายสองโมงนะ ระยะทางประมาณ เจ็ดสิบสี่ กิโลที่ผมดูตาม จี พี เอส นะ เจ็ดสิบสี่ กิโลก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ขับรถไม่เร็วนะครับ ขับช้าๆมาเรื่อยๆ ถึงนี่ก็สี่โมงครึ่ง กว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จก็ ค่ำแล้วนะ ผมก็เลยไม่ได้รีวิวอะไรมาก ก็คือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเดี๋ยวผมค่อยไปรีวิวแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างที่นี่ ที่นี่ก็อากาศดีนะ พอตกเย็นมาร่มรื่นนะ ผมมานั่งมานอนมานอนข้างลำธารเลยนี่ ติดกับลำธารเลยตรงนี้เป็นลำธารนี่นะ ตีนแช่น้ำ นะครับ ค่ากางเต็นท์ก็คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ สองคนก็สองร้อยเด็กไม่คิดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค่าอ่าค่าใช้ไฟฟ้าก็ห้าสิบบาทนะครับ พี่เขามีปลั๊กไฟต่อมาแล้วก็มีปลั๊กของผมเองด้วยยาวยี่สิบเมตรนะ แต่ว่ามันไม่พอเพราะว่าเรามานอนข้างลำธารนะ เพราะว่าไม่มีไม่มีใครเขามาเคยมานอนตรงนี้เลยนะ ตั้งแต่เขาเปิดมาเขาส่วนใหญ่เขาจะไปนอนกันข้างบน แต่เราทะลึ่ง เราทะลึ่งนะเรามานอนข้างล่างไง เพราะว่าน้ำก็ไม่ไม่ได้ขึ้นสูงมากก็พอนอนได้นะ ที่นี่นะครับมีของขายด้วยมีกับข้าวขายด้วยนะ กับข้าวเป็นกับข้าวบ้านๆนะครับ อร่อยมากไอเป็นข้าวหอมมะลิไม่ได้ข้าวขาวธรรมดาก็อร่อย แล้วก็เราสั่งมากับข้าวสามอย่างก็มีไข่เจียวหมูสับ ไก่ต้มขมิ้น อ่ามีหมูผัดพริกเกลือ ที่นี่เขามีของขายนะ พี่เจ้าของนิสัยดีมากเลยนะครับ ก็เราอยากได้อะไรเขาไปซื้อมาให้หมดเลยนะ เขาไปซื้อมาข้างนอกมาให้ เราอยากได้น้ำแข็งเขาก็ไปพี่เขาก็ไปซื้อมาให้นะ ที่นี่ผมแนะนำเลยนะ น้ำก็เย็นเดี๋ยวเขามีห้องน้ำให้อาบด้วย แต่ผมอะไม่อาบห้องน้ำหรอก แต่ผมจะอาบตรงนี้แหละ อยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติเรียบง่ายเรียบง่ายนะโอเคเลยนี่นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไง เดี๋ยวผมมาเก็บอ่ารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีว่าบริเวณนี้มีอะไรบ้างนะ คือว่าที่ไม่ได้รีวิวเพราะว่ามาถึงก็ค่ำแล้วนะ มันก็เลยไม่ได้เดินไม่ได้อะไร เพราะว่าต้องรีบกางตรงกางเต็นท์อะไรด้วย โอเค พรุ่งนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปดื่มด่ำบรรยากาศแล้วขอตัวนอนก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์โอ้เย่
Subscribe to my channel.
อรุณสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะ โอ้โห เมื่อคืนอากาศดีมาก แม่งแบบ อากาศโคตรดีเลยอะตื่นมานี่แบบ อากาศเย็นมากแบบหายใจนี่แบบ โอ้ยโล่งจมูกมาก สดชื่นมาก เดี๋ยวเราให้ดูนะ วันนี้ที่ผมสัญญาไว้นะว่าผมจะรีวิวนะ เดี๋ยวเราไปเดินรีวิวกัน อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ ของทางไร่สุขใจนะ จะมีสองหลังจะเป็นบ้านแบบนี้ อ่า เป็นบ้านสองหลังราคาเท่าไหร่ก็ทักมาถามพี่เจ้าของเขาได้นะ เพราะว่าแต่ละช่วงก็ราคาก็จะไม่เท่ากันนะ ลองมาทักถามพี่เขาดู อันนี้ก็เต็นท์เรานะที่เรานอนกันเมื่อคืนเรานอนข้างริมน้ำเลยริมธาร มีความสุขมากเลยนะเมื่อคืนนี้ นั่งกินคงกินข้าวแล้วก็นั่งกินตรงนี้เลยเมื่อคืน ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะ ตรงนั้นมันจะมีบ่อปลาด้วยเดี๋ยวเราไปดูกัน รอบๆนี้มันก็จะเป็นแบบเป็นสวนผลไม้เป็นอะไรนะ เดี๋ยวพาไปดู น่าเดินอ่ะ ตรงนี้มันก็จะมีบ่อเลี้ยงปลาด้วย ก็คือว่ามีกิจกรรมให้ทำนะ คือมีเบ็ดให้เช่า ตกปลานะครับ ตกปลาได้ก็ไปกินได้เลยกิโลละแปดสิบบาทนะ มีเบ็ดให้เช่าด้วย นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะส่วนของห้องน้ำมีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วมแยกนะห้องน้ำสะอาดมากโอเคใช้ได้เลย นี่ก็จะเป็นสวนผลไม้ นี่อันนี้ต้นอะไรเอ่ย นี่ต้นอะไรกระท่อมกระท่อม <laughs> นี่เพื่อนผมจะให้ดูอะไรเว้ย อันนี้ต้นชมพู่โหชมพู่เต็มต้นเลย อ่ะ นี่ชมพู่เต็มต้นเลย เดี๋ยวไปขอเด็ดของเขากินสักลูกนี่ก็จะเป็นแบบว่าแปลงผักนะแปลงเรียนรู้เกษตรปราดเปรื่องนางสาววันดีทุกเกษมเราเข้าไปดูกันว่าแปลงเรียนรู้เกษตรปราดเปรื่องเป็นยังไงที่นี่เขาก็ปลูกผักด้วยนะอันนี้ก็เป็นขนมคะน้าเนี่ยเนี่ยเป็นโรงเพาะชำอะไรอย่างเงี้ยเออเที่ยวแบบเนี้ยดีนะผมว่า ได้อยู่กับธรรมชาติได้ อะไรอย่างเงี้ย เออดีจัดเลยอะชอบว่ะมาเที่ยวแบบเนี้ยดีกว่าดีกว่าไปอยู่โรงแรมห้าดาวอีก แม่งเสียตังค์เปล่าไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ตรงนู้นอ่ะมันมีเล้าไก่ด้วยไก่ไข่อ่ะตอนเช้าๆเขาน่าจะเก็บไข่นะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเพื่อนทุกคนมีไก่เต็มเลย สวัสดีครับ เก็บไข่อยู่ครับ ขอดูเลยนะครับ ไม่มีฉกกระดืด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  ตัวเหม็นมาก โอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมขอกินกาแฟก่อนนะแล้วเรามาเก็บเต็นท์กันเดี๋ยวเราจะรีบเก็บหน่อยเพราะว่าวันนี้เรามีโปรแกรมจะไปเที่ยวต่อนะโอเค ตอนนี้ก็กินกาแฟเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเก็บเต็นท์กันแล้วก็ วันนี้เราจะไปเที่ยวต่อใช่ไหมเรากำลังดูอยู่ว่าเราจะไปเอ่อบ่อน้ำแร่น้ำพุร้อนหรือเปล่านะ กับวัดที่อยู่ในถ้ำนะ โอเคฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ ตอนนี้ขอเก็บเต็นท์ก่อนนะครับ แล้วเราเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อแล้วเจอกัน โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปขอบคุณพี่เจ้าของกันนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเดี๋ยวตอนนี้ไปขอบคุณพี่เจ้าของก่อนไป พี่มีที่ทิ้งขยะไหม อ้าวโอเคครับพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ BB Touring ครับ ไหนผมเปิดให้ แป๊บหนึ่งลูกพี่ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยว ทิ้งลิงก์กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะเพื่อนๆตามมาได้ที่ไร่สุขใจ โอเค bye bye ก่อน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  ไป โอเคนะครับเพื่อนๆที่แรกที่ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวก็คือวัดสุวรรณคูหานะครับเลยจากที่แคมป์มาประมาณ ประมาณสักสิบกิโลได้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างเอ่อมันจะเป็นถ้ำนะเป็นวัดถ้ำนะครับอยู่ข้างในโอเคเราไปดูกันไป ใช่ลิงลูกเอากล้วย เอาเบอร์เอาให้ลิงลูก อ่ะลูกให้ลิง จริงนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างครับ ข้างในก็จะเป็นพระนะเป็นพระนอนอยู่ในถ้ำเลย เข้าไปในถ้ำเลยอากาศน่าจะเย็นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ถึงปากถ้ำแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในถ้ำกันว่ามีอะไรบ้างเดินข้างในเลยก่อนอื่นไปซื้อตั๋วก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ มาไทยก็ฟรีนะเดี๋ยวนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันว่าข้างบนมีอะไรมั่งนะ น่าสนใจมากๆเลยวันเนี้ยคือมันอยู่ในถ้ำเลยนะแล้วก็มีพระนอนมีพระเต็มเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันไปผมก็เข้ามาข้างในแล้วนะขึ้นมาข้างบน คืออากาศร่มเย็นมากมันเย็นแบบ เย็นแบบเย็นอ่ะมันเย็นอ่ะพูดไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเย็นยังไง มันเย็นเหมือนมีน้ำอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูตรงนี้มีอะไรโอ้ตรงนี้ก็เป็นหน้าผาลงไปโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะน่าสนใจมากเลยวัดเนี้ยมันเป็นโถงถ้ำขนาดใหญ่เลยอะดูดิถ้ำใหญ่มากโอ้ตื่นตาตื่นใจไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลยดูดิมันเป็นโถงถ้ำขนาดใหญ่เลยโอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในมันก็จะมี เขาน่าจะทำเป็นที่ระลึกกันอะไรอย่างเงี้ย นะถ้ำ เออแล้วก็มีหิน เขาวางต่อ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 กัน นี่ เต็มเลย ดูดิ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในต่อไปเป็นหิน หินยอกหิน งอกหินย้อยเต็มเลย ปากทางเข้า ว้าว เนี่ยที่จริงอ่ะเราไม่ควรจะมาขีดเขียนเลยนะเนี่ย ดูดิแม่งเต็มไปหมดเลย ทำเพื่ออะไรวะ แม่งที่ดีๆเสียหมดเลยอะดูดิขีดเขียนกันเต็มเลย ฝากเพื่อนๆด้วยนะเวลาเรามาสถานที่ ที่เป็นที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย และชาวต่างแต่ส่วนใหญ่ผมเห็นแล้วว่ามันน่าจะเป็นชาวต่างชาติซะเยอะเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย มันไม่ควรเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันว่าข้างบนมีอะไรบ้างนะ
มีบางคำที่ยังค้างคาจากชายชราผู้เปลี่ยวเหงา วันเวลากำลังจะพรากเอาตัวของเขาคืนสู่ดิน เหมือนความฝันที่มีแต่ไม่เคยโบยบินเหมือนคำถามที่ยังกัดกินใจอยู่
อ่ะกอดป๊าป๊าไว้ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันว่าข้างบนมีอะไรบ้างนะทางค่อนข้างชัน
ว่าในตอนมีแรงทำไม
เด็กๆน่าจะเดินไม่ได้นะผมก็เลยให้เด็กๆขี่หลังผมมาดีกว่า
มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย
นะ
อยากจะไป ยังที่ใด ก็ต้องมารอใครต่อใครพร้อม อยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมายปองก็ต้องมารอวันเวลา ก็จนมารู้สึกตัวมันก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมีอยู่แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย
ปล่อยให้ลอยละลอย ปล่อยให้ลอยลอยละลอย ให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอย ปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป
ขึ้นดูก้อนหินตรงนี้ดิ เนี่ยมันเป็นมันๆอะตรงเนี้ย
ตอนนี้ดูมันมีความสุข แต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ
โอเค
ไม่ยับยั้งชั่งใจ
เนี่ยแท่งเขียนเต็มเลยผมไม่เข้าใจว่าทำเพื่ออะไรอะ
เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้
มาเที่ยวแล้วก็ไม่ช่วยกันรักษาเลยอะ
ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มี
ไม่น่ารักเลย นี่ตรงนี้มันจะมีแร่ธาตุด้วย
มันล้น ปรี
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ลองฟังแล้ว
มันเป็นวิบวับวิบวับวิบวับ
โอ้โหมันแน่ที่ใจ
สวยงามมากเลยนะ
และสองเราสบตา
แต่สิ่งที่สำคัญคือเราไม่ควรนะครับเอามือไปจับเลยไม่ควรเลยนะ
ฉัน รู้สึกเหมือนกันในตอน
โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน
โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ ไหม
ฉันเขียนบทเพลงนี้ให้ความรักที่มันกำลังจะจบ ให้ลองได้ทบทวนถึงความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะขาด นานวันกว่าความรักจะตกตะกอนเป็นความหวานฉ่ำ เธอคิด
โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็
ให้ดีเลี้ยงถ้าในสักวัน
ออกมาจากถ้ำแล้ว
เราต้องกลายเป็นคนแปลกหน้า
บรรยากาศร่มเย็นมาก มันเหมือนแบบมันเย็นในถ้ำมันเย็นเหมือนหินอะ
ฉันแค่เป็นห่วงว่าฉันไม่รักฉันเลยอยากมาเตือนเธอแค่นั้น
มันไม่ได้เย็นเหมือนอากาศมันเย็นเหมือนในหินมันเย็น โอเค เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ ตามมา
คิดดูให้ดีกว่าจะพบกันกว่าจะรักกันมันไม่ใช่เรื่องง่าย
บาย
แล้วถ้าเป็นแบบนี้มันจะดีหรือเธอจะไม่เหลือแม้ความทรงจำ รักไม่ใช่แค่นี้รักมันไม่ได้มี ไม่ได้มีแค่เรื่องแย่ๆเหลือแค่สองคน ลองเปิดใจดูจะได้รู้ถึงความเป็นจริง ถ้ามัวแต่นิ่งต่างก็ชิงชังเธอจะฟังเสียงความรักได้หรือเปล่า อย่างน้ำแดง ไม่ได้หวานน้ำตาลต่างหากที่ทำให้มันหวานและความรักก็เช่นกันความทรงจำต่างหากที่มันดูแย่ เธอก็แค่วางมันเอาไว้เรื่องเล่าใดๆที่มันบั่นทอน
โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เที่ยววัดสุวรรณคูหาเสร็จแล้วนะ
แล้วเธอลองคิด ทบทวนถึงตอนก่อนที่ความรักเราจะจบ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันโอเคเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
ฉันแค่เป็นห่วงถ้าฉันไม่รักฉันเลยอยากมาเตือน
โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลย ไป
Welcome to Thailand. Tom Tom where you go last night? I love เมืองไทย I like พัดพง น้องนางคงทำให้ทอมลุ่มหล I love พัดพง I love เมืองไทย เที่ยวเมืองไทยได้กำไรชีวิต ได้ผลผลิตแหล่งวัฒนธรรม คุ้มค่าเงินทองเป็นกอบเป็นกำ ดูสิ่งสูงล้ำโบรำโบราณ เศรษฐกิจเบิกบาน ปีการท่องเที่ยวไทย แหลมทองของไทยมีของดี ธรรมชาติพอมี
Subscribe to my channel.